ข้าวหลามตัดสี่ประตูแต่งเต็มในตำนานพร้อมดูกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วอ่าเดี๋ยวเบิ่งกันมาซิบรูดหรือยัง <laughs> มาข้าวหลามตัดสี่ประตูแต่งเต็มนะเขาเรียกว่าสีปีกแมลงทับ แต่งเกินราคา มา ตามมา มาคันนี้เลย นะรถในตำนาน ของมันต้องมี ของมันต้องมี โอ้โห ดูดิดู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 เดี๋ยวปิดฝากระโปรงหรือยัง เฮงย่านฝาบินเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดิฟโชว์ย่านฝาบิน โชว์ไหม ให้โชว์ไหม อ่า มารออยู่นี่เดี๋ยววนดูสักรอบดูความสวยของสีรถคันนี้จอดจอดในโฮมสีหนึ่ง จอดตากแดดสีหนึ่ง จอดใต้กกไม้ สีซีด
สร้างบ้านเนี่ย
นกขี่ใส่ <laughs> หยอกเออ ผู้ภายในเรียบมากโอ้ตกใจตกใจยังพอสตาร์ทเลยตกใจ ของแต่งเจ้าของเดิมแต่งแล้วรักษาดีมากคันนี้เออเออ เบาะล็อกดียังเออล็อกดีแล้วล็อกดีแล้ว รถมันแห้ง โอ้ โอ้แห้งแห้งแห้ง โชว์โชว์สักหน่อย เบิดยังขวัญเบิดยัง <laughs> กูประกาศลงรถ <laughs> นะคันนี้นะต้องบอกก่อนว่าใครบ้านยุงลายเยอะๆสมมุติว่าอยู่ในหมู่บ้านพวกเนี้ย เรา เราขับเข้าไปเลย เหยียบปูนปูนปูนหมู่บ้านนั้นปลอดยุงลายอย่างแน่นอน <laughs> หมู่บ้านนั้นปลอดยุงลายอย่างแน่นอนแล้วท่านจะได้ความดีด้วยอ่า กูญาติผู้ใหญ่บ้านจับมือเหรอ <laughs> ท่านอาจจะได้ความดีเพราะว่า เด็กเล็กเด็กหลานของท่าน ไม่ถูกยุงลายกัด อันนี้ไอ้เสมแนะนำขับเข้าไปในหมู่บ้านแล้วเหยียบเลยปูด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 เหยียบหน้าซอยกลางซอยแล้วก็หลังซอยสามครั้ง อ่า <laughs> โอเคไหม <laughs> มือสาวมาว่าพอมือสาวดอกพอเหยียบพันเสร็จตำรวจมาล็อกตัวเลย <laughs> อ่าเขาเลี้ยงเขาเล่ามาอ่าตัวนี้เป็นดีแม็กไฟข้าวหลามครับปีประมาณสองพันสิบเนาะ เป็นตัวยกสูงเครื่อง สามพัน ครับเป็นตัวท็อปเลยเป็นตัวยีราฟแคะ สีนี่เป็นสีปีกแมลงทับครับ สีนี่ นะไม่ใช่ธรรมดา หมื่นห้าก็ทำไม่ได้นะสีแบบนี้ต้องมีประมาณสามหมื่นเพราะมันพ่นทั้งข้างนอก พ่นทั้งข้างนอกพ่นทั้งข้างในเพราะมันเป็นสีเหลือบ นะสีนี่เห็นมาประมาณสามหมื่น นะ กระบะสวยงามเจ้าของดูแลรักษาดีมาก สี่ประตูนู่นอู่ช่าง
เด้งดึง
เด้งรีแมป ซับแสนล้านโอ้หลายช่างคันนี้หลายช่าง นี่อะไรก็ไม่รู้นี่ ช่างเด้งอะไรแต่ง นะล้อ ซี อี ยี่สิบแปดเป็นตัวยกสูงแต่ว่าโหลดยีราฟแคะ ภายในยังเดิมอยู่ครับ อ่าเป็นตัวเครื่อง สามพัน นะย้ำนะ สามพัน วี จี เอส Turbo นะตัวนี้เป็นตัว วี จี เอส คือตัวท็อปสุดเลยนะแก๊ปหลังอากานะคาร์บอน โอ้แน่นดีอยู่แห่งยันบิดเมื่อกี้นี่ ขี่เกียมตายปะเนี่ยโอ้มันขี่เกียมดอก <laughs> นะสวยงามพวงมาลัยแต่ง ไม่ได้หลายไปไหนนะ แสนหาวัดบูธตัวหนึ่ง นะ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุด อู้งามวะตัวนี้ เอาเองซะบ่วะ บ่ขายเลยเว้ยเอาเป็นเอาเป็นรถประจำตำแหน่งของเกษมรถซิ่งวะ ฮะเอาไว้ออกงานเนาะ เอาไว้เป็นประจำตำแหน่งรถเกษมรถซิ่งเอาไว้ออกงานวะ เครื่องใส่ในเดิมครับ นะมีแค่พวกท่ออินเตอร์อินเตอร์ซื้อแต่ว่าใส่ในเดิม เป็นอย่างค่อยบอกว่าสีเฮ็ดมาแพงอยากหู้บ่
อยากฮู้
นี่นี่มาดูรายละเอียดเขา กระจกซอฟต์แวร์ยังใหม่อยู่นี่กระจกยังใหม่กิ๊บอยู่เลยบ่ลอกนะนี่เห็นบ่ สีเนี่ยเวลาเขาพ่นเขาพ่นทั้งเขาพ่นทั้งข้างนอกแล้วเขาพ่นทั้งข้างใน เพราะเพราะเวลาพวกเนี้ยเขาต้องลื้อหมดลื้อออกรายละเอียดพวกเนี้ยมันต้องลื้อประตูออกลื้อหลังคาออกมันต้องพ่นข้างในพร้อม พ่นข้างในเนี่ยมันแพง นี่เห็นบ่ข้างในก็ยังเงา นะสร้างสีเขานี่สุดยอดเลยฝีมือ ฝีมือขนาดนี้ดิ
อย่างโป่งๆ
เออพ่นข้างในพ่นหัวน็อตประตูประตู แสดงว่าสร้างสร้างสีมาตรฐาน นะ โคตรสวย กิบกิบสีเงาตาแตกชุดสีนี่ ผมให้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยมีแค่นิดเดียวริ้วรอยนิดเดียวผมให้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยชุดสีนี่ นี่ ร้านช่าง โอ้สวยงาม ตั้งแต่ขายไฟข้าวหลามตัดนะ ตั้งแต่ไอเสมขายรถไฟข้าวหลามตัดมาไอเสม หน้าไฟไฟข้าวหลามตัดนี่จะขายประมาณพันกว่าคันแล้วตั้งแต่มาขายรถเนี่ยนะไฟข้าวหลามตัดรุ่นนี้นะ มีคันเนี้ย สวยแล้วแต่งครบด้วย มีคันเนี้ยแต่งสวยแล้วแต่งครบนี่คันนี้ ยอมรับเลยว่าตั้งแต่รีวิวมามีคันเนี้ยสวยมาก หนึ่งสีสองสภาพการดูแลอันนี้ไม่ได้ล้างนะพวกบ่งพวกเบาะไม่เสียไม่ได้ล้างนะเอามาเอามารีวิวขายเลย เอามารีวิวขายแบบซี่แล้วยังไม่ได้ล้างเลยแล้วรถบ่ชนบ่ความครับ นะ หน้าเอาไว้สะสม นะหน้าเอาไว้สะสม นะใครๆก็อยากมีไว้สะสมรุ่นเนี้ยเป็นตัวยกสูงยีราฟแคะดูดิโหลดเตี้ยจัดทรงแล้วจัดจัดทรงแบบไม่ได้จัดแบบกากๆนะดูดิ จัดทรงแบบโอ้โห smooth มากอ่ะ คือช่างต้องฝีมือมากไม่แบบจัดขี่กากโหลดธรรมดา นะอันนั้นมันสร้างกระจอกอันนี้ดูดิดูเขาจัดทรงมาดิ สวยมาก หน้าเชิดเล็กน้อยตูด ตูดสายเล็กน้อย ก้นงอนงอนหน่อยนึง <laughs> ก้นงอนงอนนะหน่อยนึง สวย เอาไปราคาขายสดนะคะนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเล่มเอกสารพร้อมโอน ฮะ สองเจ็ดเก้าป้ายมันอยู่นั่นนะนะเออสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเล่มเอกสารพร้อมโอนราคาต่อรองได้โอเคป่ะ ถามว่าแพงไหมพี่ราคานี้ ก็อยู่เขาขายก็อยู่นะเขาตลาดตามตลาดนี่บอกตรงนะตลาดจะขายยี่ ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปดยี่เก้า สองแสนห้าถึงสองแสนเก้าขึ้นอยู่กับสภาพ แต่คันนี้ไอเสียมขายอยู่ประมาณกลางๆไม่ถูกไม่แพงอยู่กลางๆ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันและและที่สำคัญรถไอเสียมสวย ได้ทั้งสีสวยได้ทั้งเครื่องได้แบบของแต่งมันครบอ่ะแล้วสภาพมันดีด้วยนะอยากให้มาเอาคันนี้น่าเก็บไว้ใช้ ถ้าไอเสียมมีที่จอดนะจะซื้อไปใช้เอง เสียดายไม่มีที่จอดมันหลายคันแล้ว นะเนี่ยเอาไว้ออกงานเอาไว้เที่ยวเอาไว้ฮับสาว นะวัยรุ่นเขายอดนิยม นะเขาเบื่อเขาไม่อยากขับ All New เนี่ยเขาอยากขับไฟข้าวหลามตัวเก่าเนี่ยเพราะข้าวหลามตัดมันขับไปไหนใครเขามองอ่ะมันเป็นรุ่นเหมือนพระเครื่องอ่ะใครๆก็อยากสะสม อ้าวพี่น้องรับชมอยู่จากจังหวัดใด คอมเมนต์บอกไอ้เสียมนะครับหนาวบอสภาพอากาศกี่จากองศาคอมเมนต์บอกนะครับเป็นกำลังใจให้ไอ้เสมแล้วก็ทีมงานพิมพ์คำว่าโคตรสดโคตรสดโคตรสดไอ้เสมของแท้ไอ้เสมคนจริงไอ้เสมจัดให้ไอ้เสมส่งฟรีฮอตหน้าบ้านแจ๋ว